ล้างแล้ว
แต่ว่า ที่หลังนั่นขายได้ตั้ง100คนตั้งใจได้เด้อบัดนี้
แล้วมาแล้วบนตั้งใจว่าได้ดอกของอ่ะลงมาเนาะ ขายของในร้อยนึงก็ซื้อเฮ็ดเบิดพอดี ตำเจียวสมๆจำ แต่ฟังข่าวไปหน่อยเด้อมืออื่น แต่ว่าของนี่เราซื้อไป ก็ได้อาหารแรงของ
แจ่วอันแจ่วบักพริกดิบมานะหน่อย
เอาเบิดตัวเราเบิดกระตาหลด เดี๋ยวใช้ผู้ละถุง
พี่นันนอนแล้วใช่ไหมพี่นัน ขอบคุณมากเลยพี่นันฝันดีนะจ๊ะ พี่นันพี่ดา ฝนมันตกมันแฉะๆนะ
ยังไม่แกะ
เมื่อวานนี้แกงสำหรับนกเผ็ดไหม เผ็ดแกง
ไม่หรอก
ว่า จะไหลย้อนแบบมันจะเผ็ด เมื่อวานตาเผ็ดไปนิดนึงวันนี้จะไม่ได้แกงแบบนั้น คุณยาย จ้าพี่นันขอบคุณจ้ายังไม่ได้หลับเหรอเห็นว่าจะหลับตั้งนานเนี่ยไม่หลับมากินแคบหมูกินชากาแฟก่อนมาพี่นันมาอยู่นอร์เวย์
เนี่ย
อากาศกำลังร้อนเพื่อนอยู่นอร์เวย์ เพื่อนราชบุรีราชบุรี
คิวซี่ที่ซิมก่อนผ่านบ่
นี่เดี๋ยวจะนั่งเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ทำครัวทำกับข้าวก่อน นะคะยายก็ขายของเก็บข้าวเก็บของนั่งคุยกับพี่นันก่อนนะคะ ค่อยไปนะวันนี้แม่ลูกศรีทำเมนูกับข้าวให้ พี่น้องก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะมาจากชานเมืองด้วย เดี๋ยวทำเมนูวันนี้ไลฟ์สดมา1 ชั่วโมง เดี๋ยวก็น่าจะลงไลฟ์แล้ว วันนี้มัน
ว่าเรื่องว่าถือว่า
ไม่มีหมูเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้พอคุยไปคุยมาหมูมาส่งพอดี ก็สายๆก็จะได้ทำแคบหมูพรุ่งนี้ได้ทอดหมูค่ะ จะตื่นเช้าพรุ่งนี้ออกมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะคะ อ๋อบ้านเรายังมีผลกระทบเกี่ยวกับสงครามอยู่นะยังไม่สงบเนาะบางคนก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางยังผวาอยู่
เป็นพื้นที่สีแดง
ยังเป็นพื้นที่สีแดงยังผวาอยู่
แดงเบิดบาทเฮา รวมน้ำสีสีมวยละกัน
ในเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ บางคนก็มาขายของ
ถ้าเขายิง100 กิโลนี่ถึงบ้าน
ข่าว
นี้ยังก็
เราอยู่
ถ้าเขายิง100 กิโลถึงบ้านเราแหละ
นี้ลอยยัง
ถึงในจังหวัดอุบลนะบ้านเราหมายถึงอยู่ในจังหวัดนะคะ ในจังหวัดไม่เหลือเลยนะ
กับไม้ถึงก็พื้นที่สีแดงแต่มันยิงได้มันบ่ได้เรียนหนังสือยิงไปทุกที่
เออ ไม่ได้เรียนหนังสือ
เออบ่ได้เรียนหนังสือเรียกว่าจัก
นะคะ
ไม่มันเป็นเด็กหน่อยเป็นนักมวยที่โซกกันใส่เข็มขัด
เออเพราะห้านั้นมันเล่งเป่าเลยแบบพวกมันบ่ได้เรียนหนังสือมันก็มั่วเลยขึ้นไปก็ขึ้น
เออ ทั้งเฮาเนี่ยโซกกันโซกกันเทิง
เออ บ่ได้เรียนหนังสืออ่ะ ยังเล่าอยู่คมยำหัวสิ
เด็กเกเร
มันยังว่ามันสมุนไพรอยู่มันยังว่า
ก็ประมาณนี้เลยนะ ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เพื่อ ไม่เสียเวลาเพื่อนๆทุกคน
เฮาอยู่ยังว่า
วันนี้ก็สรุปก็คือการไลฟ์สดวันนี้ ก็จะไลฟ์สดวันนี้
เฮาบ่ได้ทหารลาว
จนถึงวันที่เราได้กลับบ้าน ทีนี้มันเป็นบ้านน้องสาวค่ะ อยู่ในตัวเมืองนี้นะ เราก็ได้มาดูแลพ่อเราก็เลยมาอยู่ที่นี่นะคะทุกคน
หานี่ก็ทราบว่าโซ
ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายคู่กันบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายที่ยังอยู่ด้วยกันจ้ะ1 ชั่วโมงพอดี